สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการเมนูชวนชิมค่ะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้ค่ะแจ็คพาคุณผู้ชมมาถึงริมมูลเลยทีเดียวค่ะ กับร้านร้านนี้เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะว่า ร้านคำแพงปลาจุ่มแจ่วฮ้อนนะคะ จะมีความอร่อยแค่ไหน เดี๋ยวเราจะมาชิมกันค่ะ ตามแจ็คมาเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะตอนนี้ค่ะแจ็คอยู่บนร้านคำแพงปลาจุ่มแจ่วฮ้อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำความกับผู้จัดทำความรู้จักกับผู้จัดการร้านกันนี่คือคุณนวลค่ะ คุณนวลสวัสดีค่ะ คุณนวลค่ะร้านเปิดมานานหรือยังคะ
อ่าเปิดมาได้ประมาณสองถึงสามอาทิตย์แล้วค่ะ
สองสามอาทิตย์เป็นยังไงบ้างการตอบรับของลูกค้า
ก็ลูกค้าเยอะนะคะตั้งแต่เปิดวันแรกแล้วลูกค้าก็เต็มร้านเลยแล้วก็ทยอยมาเรื่อยๆค่ะ
อือฮึ ค่ะร้านเปิดกี่โมงปิดกี่โมง
เอ่อร้านนี้เปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงสี่ทุ่มครึ่งห้าทุ่มครึ่งก็แล้วแต่ลูกค้าค่ะถ้าลูกค้ามาประมาณห้าทุ่มถ้าครัวเรายังไม่ปิดก็ยังเปิดบริการให้
ห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่มครึ่งอ๋อ อือหือก็ยังขายได้อยู่ก็ยังนั่งได้อยู่นั่ง
ใช่ ใช่ใช่
ส่วนมากลูกค้าที่เข้ามาจะเป็นลูกค้าจองโต๊ะหรือว่าเป็นแบบครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยคะอืม
ก็มีมีทั้งสองมีทั้งสองแบบนะคะก็มีทั้งจองแล้วก็ครอบครัวผ่านไปมาอย่างเงี้ยก็เจอป้ายหน้าร้านอะไรอย่างเงี้ยก็แวะ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ก็แวะทานกันเป็นครอบครัวหลังเลิกงานนี่วุ่นวายไหมคะแบบดูแบบพนักงงพนักงานเนี้ยดูแลกันแบบ
ใช่ ก็ก็ดูแลกันก็ก็ดูแลกันทั่วถึงนะคะเพราะว่าใช่ใช่ใช่ค่ะพนักพนักงานค่อนข้างคล่องตัวค่ะที่นี่
ถ้าลูกค้าเยอะ อือฮึ ทั่วถึงอยู่เนาะ ค่ะ อือฮึ บอกหน่อยค่ะคุณนวลร้านตั้งอยู่ตรงไหน
อ๋อร้านก็คือ
เอาแบบสะดวกสะดวกง่ายๆเลย
เอ่อก็คือตั้งอยู่เส้นถนนเส้นริมมูลริมมูลนะคะก็คือก่อนถึงจวนผู้ว่าค่ะถ้าขับมาเลียบริมมูลเนี่ย
ค่ะ อือฮึ ก็จะเจอร้าน
ขับมาถึงทางจุดค่ะใช่ก็จะเจอร้าน
ค่ะเกือบเกือบท้ายๆสุดๆหน่อย
ใช่ใช่ใช่
ค่ะมาถึงเกือบหลังๆหน่อยนะคะก็จะเจอร้านร้านก็จะโดดเด่นด้วยการตกแต่งร้านนี่บอกก่อนเลยว่าตกแต่งร้านแบบไหนเนี่ยทำไมทำไมถึงเลือกตกแต่งร้านแบบนี้เจ้าของร้านบอกมาไหม
ใช่ <laughs> เป็นเป็นความชอบส่วนตัวของเจ้าของร้านค่ะ
ค่ะ ในฐานะที่เป็นผู้จัดการร้านบอกว่านี่ค่ะการตกแต่งร้านแบบนี้นะคะทำให้ได้บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่ง
ก็บรรยากาศแบบอีสานอีสานนิดนึงใช้โต๊ะไม้อย่างเงี้ยค่ะ
ในการนั่งริมมูล อือฮึ ค่ะ แล้วเมนูแต่ละเมนูเล่าให้ฟังหน่อยว่าเมนูข้างหน้าเนี้ยมีเมนูอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักเมนูต่างๆที่วางอยู่ข้างหน้ากันค่ะเริ่มจากอันไหนก่อน
ค่ะ อ่าเริ่มจากเมนูแรกนะคะก็จะเป็น
อือฮึ ค่ะ
ชุดหมูหมูจุ่มนะคะแจ่วฮ้อนหมูใช่ใช่ค่ะแจ่วฮ้อนหมูอันนี้ก็จะเป็นถือว่าตัวนี้จะเป็นอันดับสองที่ลูกค้าสั่งในร้านนะคะ
ค่ะอันนี้หมูแจ่วฮ้อนหมู อือฮึ ค่ะแสดงว่าต้องมีอันดับหนึ่ง
มีค่ะอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งก็คือนี่เลย
ค่ะ อือฮึ
เมนูประจำร้าน
เมนูประจำร้านคือปลาจุ่มเหรอ
ชื่อ ปลาจุ่มใช่ก็คือ
ค่ะ
เป็นเมนูที่ลูกค้าสั่งเยอะมาก
อือฮึคุณนวลแล้วเวลาเราเลือกเราเลือกวัตถุดิบอย่างเงี้ยค่ะอย่างหมูอย่างปลาอย่างเงี้ยเลือกยังไงบ้างอะคะ
ก็ปลานี่ก็คือเราจะเลือกจากปลาสั่งปลาจากกระชังเลย
อือฮึ อ๋อ
ใช่ให้ให้เขามาส่งที่นี่เอ่อให้ตอนเย็นให้เขามาส่งที่นี่จะเราจะได้ปลาที่สด
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ก็คือสั่งตอนเย็นเลยเราจะไม่สั่งสต็อกหรือออเดอร์ไว้ก่อนอะฮะ
ใช่ค่ะเราจะ ใช่เราจะไม่ซื้อไม่ไปซื้อที่ตลาดหรืออะไรเพราะว่าปลามันจะบางทีปลามันจะช้ำก็คือให้เขามาส่งที่นี่เลยตอนเย็นเลยค่ะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึค่ะแล้วเราก็จะมาทำเป็นเมนูขึ้นมาแบบนี้ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็นี่คือปลาจุ่มอันนี้คือแจ่วฮ้อนหมู
หมูอันนี้คือแจ่วฮ้อนเนื้อค่ะ
ค่ะที่นี่มีให้เลือกสามอย่างด้วยกัน
ใช่ค่ะถ้าเป็นประเภทจิ้มจุ่มแจ่วฮ้อนจะมีให้ให้เลือกสามอย่างด้วยกันค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะแล้วถ้าเป็นประเภทเมนูอื่นล่ะคะ
เมนูอื่นล่ะคะที่แบบลูกค้าสั่งเยอะก็จะเป็น
ที่แบบเอาเด็ดๆเลยของร้าน
หาเด็ดๆเลยก็จะเป็นก้อยเนื้อลายค่ะ
อือฮึ ค่ะสูตรเด็ดตรงไหนบ้างคะก้อยเนื้อลาย
ก็คือรสชาติที่เข้มข้น
อือฮึค่ะ
แล้วก็
จี๊ดจ๊าดเลยว่างั้น
ใช่ใช่ลูกลูกค้าก็สามารถสั่งได้ว่าเราจะเอาเปรี้ยวหรือเอาขม
ค่ะ อือฮึตาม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 แต่ลูกค้าจะสั่งว่าเอ้ยฉันจะขอเผ็ดแบบจี๊ดจี๊ดหน่อยนู่นนี่นั่น
ใช่ ใช่เราจะไม่เราเราจะไม่ได้ทำตามเราจะไม่ได้ทำแบบว่าเออเมนูที่ร้านต้องเป็นรสชาตินี้แล้วก็
ต้องเป็น standard อย่างเดียวอือฮึต้องเอาใจลูกค้าด้วย
ใช่ใช่ค่ะเราแล้วแต่ลูกค้าเราต้องมาถามลูกค้าก่อนว่า
ค่ะ
เออจะเอาเปรี้ยวเอาขมเอาเผ็ดไหมเอาอะไรอย่างเงี้ยถ้าลูกค้าสั่งแบบไหนก็ได้แบบนั้น
อ๋อ อ๋อถ้าถ้าเป็นก้อยเนื้อลายนี่จะมีรสขมด้วยเหรอคะ
ใช่ก็จะมีแบบทั้งเปรี้ยวทั้งขม
อือฮึ อ๋อเดี๋ยวเราจะมาชิมกันคุณผู้ชมแล้วก็อันนี้ค่ะ
<laughs> อร่อยเดี๋ยวจิจะอันนี้คือเนื้อลายลูกจิ้มค่ะเนื้อลายลูกจิ้มก็จะทานกับน้ำจิ้มขมก็คือตัวนี้ลูกค้าก็สั่งเยอะมากเหมือนกัน
ค่ะอันนี้ก็เป็นอีกเมนู อือฮึ แจ็คได้ ได้รู้มาว่าน้ำจิ้มที่นี่รสแซ่บมาก
โอ้แซ่บจริงๆค่ะ
รสเด็ดมาก
แซ่บจริงๆค่ะที่นี่
บอกเคล็ดลับหน่อยได้ไหมว่าน้ำจิ้มทำยังไงแบบทำมาจากอะไรบ้างนู่นนี่นั่นหรือว่ามันเป็นความลับหรือเปล่า
ก็นิดนึงนะคะ <laughs> เป็นความลับของร้านนิดนึงต้อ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 งหลังไมค์นะคะถ้าอยากรู้
<laughs> ถ้าอยากรู้ต้องมาทานที่ร้านนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ ค่ะ คุณนวลขาแล้วถ้าเราอยากจะสำรองที่นั่งหรือว่าจะมาจัดงานวันเกิดงานปาร์ตี้แบบกินเลี้ยงเป็นครอบครัวสามารถสำรองที่นั่งได้ที่ไหนบ้าง
อืม ค่ะก็สามารถสำรองที่นั่งได้นะคะก็คือเอ่อที่เบอร์ศูนย์แปดห้าหกหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์แปดศูนย์ค่ะ
ค่ะได้ตลอดเวลาเลย
ได้ตลอดเวลาเลยค่ะ
ค่ะก็สามารถโทรมาสำรองที่นั่งได้กับคุณนวลนะคะ
ค่ะ
และเดี๋ยวแจ็คกับคุณนวลจะลองชิมเมนูที่วางอยู่ข้างหน้านี้นะคะแต่ก่อนอื่นต้องขอบคุณร้านคำแพงปลาจุ่มแจ่วฮ้อนก่อนเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ได้เลย ขอบคุณค่ะ
ที่ให้เมนูชวนชิมนะคะได้มาชิมอาหารอร่อยๆแบบนี้ค่ะและเดี๋ยวครั้งหน้าค่ะพี่ก้อยและก็แจ็คนะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะไปชิมอาหารอร่อยๆแบบนี้ที่ไหนต้องติดตามครั้งนี้แจ็คกับคุณนวลขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ